ประกาศจากสำนักพระราชวังช่วงเที่ยงแล้วล่ะครับ
ค่ะ
มีเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระสกนิกรปวงชนชาวไทยทุกคนเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับมีประกาศจากสำนักพระราชวังดังต่อไปนี้นะครับประกาศสำนักพระราชวังเรื่องการถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยด้วยสำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนี้ หนึ่ง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย สอง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วันทุกวันเวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบหนึ่งร้อยวันจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด